สวัสดีครับ taokaeYAI นะครับ วันนี้เรามาดูโครงการสนับสนุนสินเชื่อสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ของทางด้านธกส.กันบ้างนะครับ จากที่ taokaeYAI เคยรายงานเกี่ยวกับ เงินสินเชื่อฉุกเฉินของออมสินไปแล้ว มาวันนี้ถึงคราวธกส.กันบ้างนะครับปลอดชำระต้นเงินและดอกเบี้ย 6 เดือนแรก ไม่ใช้หลักประกันดอกเบี้ยคงที่ 0.1% ต่อเดือนนะครับ ใครที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นั่นก็คือเป็นเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะครับ วงเงินกู้อัตราดอกเบี้ยและหลักประกันนะครับ วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.1% ต่อเดือน ไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับ มีระยะเวลาในการจ่ายสินเชื่ออย่างไร ยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2563 นี้นะครับ นัดทำสัญญาตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 2563 มีระยะเวลาและการชำระสินเชื่ออย่างไรนะครับ ปลอดการชำระต้นเงินและดอกเบี้ย 6 เดือนแรกนับจากวันกู้ กำหนดชำระคืนแล้วเสร็จภายใน 2 ปี 6 เดือน นับจากวันกู้ สามารถแบ่งงวดชำระได้ตามความสามารถในการชำระคืนดังนี้ งวดชำระ แล้วก็ประมาณการส่งต่องวดนะครับผ่อนจ่ายรายเดือนนะครับ 24 งวดก็ตกงวดละ 429 บาท.17 สตางค์นะครับ ถ้าแบ่งจ่ายราย 3 เดือนนะครับ ก็จะเป็น 8 งวด 1,287 บาท 50 สตางค์ ถ้าราย 6 เดือนก็จะ 4 งวด ก็จะเป็น 2,575 บาทนะครับผม ลงทะเบียนผ่าน LINE BAAC Family นะครับ ตั้งแต่ 15 เมษายนนี้ เป็นต้นไปนะครับมาดูรายละเอียดการลงทะเบียนกันนะครับ เพิ่มเพื่อน ที่ LINE แอดนะครับ BAAC Family นะครับ หรือสแกนตรง QR Code นี้ได้เลยนะครับ ลงทะเบียนผ่าน LINE เท่านั้นเลือกเมนูโควิด -19 ลงทะเบียนรับความช่วยเหลือผ่านธกส. และก็กรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนดนะครับ เริ่มวันพุธที่ 15 เมษายน 63 เป็นต้นไป เสร็จแล้วก็รอนัดหมายจากธนาคารทาง SMS และเตรียมหลักฐานรอการทำสัญญาดังนี้ บัตรประชาชนตัวจริง หมายเลขโทรศัพท์มือถือ สำเนาบัตรประชาชนนะครับ กรณีที่ยังไม่เป็นลูกค้าเงินกู้ธกส.หรือยังไม่มีบัญชีเงินฝากธกส.นะครับ จัดทำสัญญากู้เงินและเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามวันเวลาและสถานที่นัดหมาย เริ่มนัดหมายทำสัญญาตั้งแต่ 7 พฤษภาคม 2563 ธนาคารจะแจ้งการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากผ่านทางข้อความ SMS นะครับ เมื่อได้รับ SMS ก็ไปถอนเงินสดผ่านตู้ ATM โดยธกส A-Mobile บัตรเดบิตหรือบัตร ATM ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสำหรับการจะกู้เงินสินเชื่อฉุกเฉินของทางธกสนะครับ อย่าลืมว่าต้องเป็นเกษตรกรหรือครอบครัวเกษตรกรนะครับ ถ้าใครไม่ได้เป็นเกษตรกรหรือว่าครอบครัวเกษตรกรก็แนะนำให้ไปกู้สินเชื่อฉุกเฉินของทางออมสินแทนนะครับ ทีนี้เรามาดูมาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ในช่วงสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 กันนะครับสำหรับลูกค้าสินเชื่อที่มีงวดชำระเป็นรายเดือน และมีสถานะเป็นหนี้ปกติ หรือค้างชำระไม่เกิน 3 เดือนนะครับ ณ วันที่ 1 มีนาคม 2563 อันนี้สำหรับคนที่เป็นลูกหนี้ธกส.อยู่แล้วนะครับ สามารถพักชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ย 3 เดือนโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือเดือนเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายน 2563 นะครับ ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ก็ต้องเป็นเกษตรกร บุคคล ผู้ประกอบการ นิติบุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน สหกรณ์นะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด ทั้งทางตรงและทางอ้อม เป็นลูกค้าสินเชื่อปกติ หรือค้างชำระไม่เกิน 3 เดือน ตั้งแต่ 1 มีนาคมนี้นะครับ โดยไม่ถูกจัดชั้นเป็นหนี้ด้อยคุณภาพนะครับ หรือว่า NPL เป็นหนี้ที่มีกำหนดชำระเป็นรายเดือนนะครับ สินเชื่อประเภทไหนที่จะได้รับความช่วยเหลือบ้าง ก็จะมีสินเชื่อส่วนบุคคลที่ผ่อนชำระเป็นรายเดือน ได้แก่ สินเชื่อสวัสดิการบุคคลภาครัฐ โครงการสินเชื่อสวัสดิการสปสช.นะครับ โครงการสินเชื่อรายย่อยเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินระยะที่ 1 และ 2 สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยวงเงินกู้ไม่เกิน 3 ล้านบาท ที่ผ่อนชำระเป็นรายเดือนได้แก่ โครงการสินเชื่อสวัสดิการบุคลากรภาครัฐ สินเชื่อสวัสดิการสปสช.สินเชื่อที่ผ่อนชำระเป็นรายเดือนนะครับ และ 3 โครงการสินเชื่อ SME การเกษตร วงเงินกู้ไม่เกิน 20 ล้านบาท เฉพาะสัญญาที่มีกำหนดชำระเป็นรายเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่เป็นหนี้ของธกส.อยู่แล้วนะครับ ยังไงวิกฤตนี้เราต้องผ่านกันไปด้วยกันให้ได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ taokaeYAI สวัสดีครับ